ซึ่งคลิปนี้สาววอนอยากจะยกขึ้นมาให้เห็นเนาะว่าบ่น่าเอาเป็นแบบอย่าง บ่น่าใช้กิริยาแบบนั้น ที่เจ้าหน้าที่เมืองไทย ธนาคาร เจ้าหน้าที่ของธนาคารเมืองไทย เพิ่นถาม เพิ่นสอบถาม อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเพิ่น เพิ่นสอบถามอาจจะเอาข้อมูลนั้นมาประกอบเข้าในเอกสารบ่ หรืออีหยังก็ตาม เฮาต้องบอกเพิ่นละเอียดเลยว่า เฮามาเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยนี่นะ มาเป็นแฮงงานอยู่ในเมืองไทยนี่นะ เฮาเฮ็ดหน้าที่หยัง เฮาเฮ็ดหยัง อยู่ไสเนาะ นายจ้างเป็นไผ อีหยังแบบนี้ต้องชัดเจนเนาะ ที่เพิ่นถามก็ย้อนเพิ่นยังบ่ได้ข้อมูลที่ชัดเจน ฉะนั้นเฮามีหน้าที่แค่ตอบเนาะ มีหน้าที่ตอบ จบเนาะ บ่แม่นสิมาเฮ็ดคลิปแล้วเว้าให้เพิ่นแบบนี้เนาะ มันบ่น่าฮัก มันบ่งบอกถึงทัศนคติเนาะ ถึงมายด์เซ็ตของตัวเอง ของเจ้าเอง แล้วมันก็จะส่งผลต่อเจ้าเอง เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะ สาววอนอยากจะนำเสนอเรื่องราวเรื่องหนึ่งให้ทุกคนได้ฮับชมนำกัน และก็พิจารณานำกันเนาะทุกคน เรื่องราวก็มีอยู่ว่าสาวลาวท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นไปเป็นแฮงงานที่ประเทศไทยเนาะ แล้วเพิ่นได้ไปเปิดบัญชีในธนาคารไทยแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มีการสอบถามข้อมูลเนาะทุกคน เพิ่นก็ได้ถามว่า ถามสาวลาวคนนั้นว่า ทำงานอยู่ที่ไหน สาวลาวคนนั้นเพิ่นก็ได้ตอบว่า ทำงานอยู่ที่ตึกแดงสวนจตุจักรเนาะ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ฮู้เนาะ ทำงานอยู่ตึกแดงสวนจตุจักรนั้นคือทำงานอะไร หน้าที่อะไร เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่ามันก็จะมีหลายหน้าที่หลายตำแหน่งอยู่ในนั้น บ่ว่าจะเป็นยาม เป็นแม่บ้าน เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชี หรือว่าการตลาดเนาะ หรือว่าค้าขาย ขายของ อีหยังแบบนี้น่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้ เพิ่นก็เลยถามต่อว่า เป็นแม่บ้านเหรอ โอ้โห ทีนี้เดือดเลย สาวลาวแฮงงานคนนี้เดือดเลยทุกคน บอกว่าเจ้าหน้าที่ดูถูกตัวเองว่าเป็นแม่บ้าน แล้วก็เลยมาอัดคลิปเนาะ ระบายในคลิปทุกคน บอกว่าเหมือนแม่บ้านตรงไหน โอ้โห ทุกคน อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะ ก่อนอื่นสาววอนก็ต้องขออนุญาตเนาะ เจ้าของคลิปแล้วก็บุคคลในคลิปนำ ที่สาววอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นำเด้อ สาววอนขออนุญาตเนาะ เผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้เนาะ ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็สามารถเบิ่งเป็นบทเรียนได้ บ่เอาเป็นแบบอย่างเนาะทุกคน เบิ่งในคลิปเลย
คือวันนี้ทุกคน หนูอะไปเปิดบัญชีใช่ไหม หนูไปเปิดบัญชีแล้วเขาก็ถามหนูว่า ทำงานอยู่แถวไหน แล้วหนูก็บอกเขาว่าอยู่ตึกแดงสวนจตุจักร แล้วเขาก็ถามหนูว่า ทำงานเป็นแม่บ้านเหรอ แล้วมึงดูชุดกูที่กูใส่ไปอะ
ໃຊ້ຄຳວ່າມຶງອີກ ມຶງກູ ບໍ່ໜ້າຮັກເລີຍ. ແລ້ວເບິ່ງຊຸດ ນີ້ຄື ບໍ່ຢາກເວົ້າເນາະ ນີ້ຄືຊຸດທີ່ແບບ
มันเหมือนตรงไหน กูถามหน่อยเถอะ มันเหมือนตรงไหน
<laughs>
คือวันนี้ทุกคน หนู
ເນາະທຸກຄົນ ຟັງແລ້ວເປັນແນວໃດ? ຄືເທົ່າທີ່ສາວວອນເຫັນທີ່ເພິ່ນອັດຄລິບເນາະ ສະຖານທີ່ກໍໜ້າຈະເປັນແບບຮ້ານເສື້ອຜ້າເນາະ ຮ້ານເສື້ອຜ້າເນາະ ແຕ່ສາວວອນບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເປັນເຈົ້າຂອງຮ້ານເອງເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນລູກຈ້າງ. ທີ່ສຳຄັນເນາະ ຄືມີການແບບຢຽດເນາະ ຢຽດອາຊີບເນາະທຸກຄົນ. ຄືອາຊີບແມ່ບ້ານມັນບໍ່ດີຫວາ? ມັນບໍ່ດີບ່ອນໃດເນາະ? ຄືແບບອາການສີໜ້າທ່າທາງຄືແບບຢຽດອາຊີບແມ່ບ້ານ. ຈະອາຊີບໃດກໍຕາມ ອາຊີບໃດກໍຕາມ ມີຄຸນຄ່າໃນຕົວຂອງມັນເນາະ. ເພາະຖ້າບໍ່ມີແມ່ບ້ານເນາະ ກໍບໍ່ມີອາຊີບທີ່ເຈົ້າເຮັດ ນະຕອນນີ້. ຖ້າເຈົ້າຄິດວ່າອາຊີບເຈົ້າດີ ທຸກຄົນໃນໂລກນີ້ມາເຮັດອາຊີບດຽວກັນ ເຈົ້າຊິຢູ່ໄດ້ບໍ່ເນາະ? ເພາະວ່າສະນັ້ນເນາະ ອາຊີບກໍຕ້ອງແຕກຕ່າງກັນໄປ ຊຶ່ງແຕ່ລະອາຊີບມີຄຸນຄ່າ ມີຄວາມໝາຍ ມີຄວາມສຳຄັນເບິດທຸກອາຊີບ. ທີ່ສຳຄັນອາຊີບແມ່ບ້ານບໍ່ໄດ້ມີຄວາມດ້ອຍຄ່າເດີທຸກຄົນເນາະ. ເງິນເດືອນອາດຈະໄດ້ຫຼາຍໄດ້ສູງກວ່າເຈົ້າອີກເນາະ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນນັ້ນໄດ້ກິນເງິນເດືອນ ຄ່າແຮງງານ ເປັນແຮງງານບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນເຈົ້າຂອງເອງ. ຖ້າເປັນເຈົ້າຂອງນີ້ອາດຈະບໍ່ແມ່ນເນາະ ເພາະວ່າເປັນຄົນລາວບໍ່ສາມາດໄປເຮັດທຸລະກິດທີ່ແບບນີ້ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຜິດກົດໝາຍປະເທດຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນສະຫງວນໄວ້ໃຫ້ຄົນໄທເນາະ. ທີ່ແນ່ໆນະ ເປັນແຮງງານຊາວລາວຄືກັນເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຢຽດ ບໍ່ຕ້ອງຢຽດອາຊີບກັນ ທຸກອາຊີບມີຄຸນຄ່າເນາະ. ແລ້ວເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ເບິ່ງຊຸດທີ່ເພິ່ນໃສ່ ເໝືອນຕົງໄຫນ ເພິ່ນບອກແບບນີ້. ເອົ້າ ແລ້ວຊຸດແບບນັ້ນມັນຕ້ອງເປັນຈັ່ງໃດ? ຊຸດທີ່ເຈົ້າໃສ່ຕ້ອງເປັນແນວໃດ?
ເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຄືເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວ โอ้ยเนาะ ທັດສະນະຄະຕິບໍ່ໜ້າຮັກເລີຍທຸກຄົນ. ຍິ່ງເປັນຄົນລາວເນາະ ສາວວອນກໍເປັນຄົນລາວ ສາວວອນກໍບໍ່ມັກນະທີ່ຄົນລາວໄປທຳຕົວແບບນັ້ນໃນປະເທດຂອງເພິ່ນ ທັງໆທີ່ຕົວເອງກໍເປັນແຮງງານຄືກັນເນາະ ເປັນແຮງງານຄືກັນກັບແຮງງານທີ່ເພິ່ນໄປເປັນແມ່ບ້ານຫັ້ນນະເນາະ ແຮງງານຄືກັນ MOU ຄືກັນເນາະ ແລ້ວຊິໄປຢຽດເຮັດຫຍັງວ່າ ຄືแม่บ้านตรงไหน เหมือนตรงไหน ใส่ชุดแบบนี้เหมือนแม่บ้านเหรอ ອີ່ຫຍັງແບບນີ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ແຕ່ສ່ວນຕົວສາວວອນກໍບໍ່ໄດ້ໄປເປັນແຮງງານຢູ່ທີ່ໄທເດີ້ ສາວວອນຢູ່ທີ່ລາວເນາະທຸກຄົນ. ເຈົ້າໂຊກດີຂະໜາດໃດແລ້ວທີ່ໄດ້ໄປເປັນແຮງງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທຫັ້ນນະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນອາຊີບໃດກະຢ່າ ອາຊີບໃດກໍຕາມ ມີຄຸນຄ່າເນາະ ເພາະວ່າເງິນທີ່ໄດ້ມາສົ່ງມາໃຫ້ທາງບ້ານເນາະ ມັນມີຄຸນຄ່າ ເງິນທຸກກີບທຸກບາດເນາະ ບໍ່ວ່າຈະອາຊີບໃດກໍຕາມ. ສະນັ້ນ ຢ່າຢຽດອາຊີບເນາະ ບໍ່ວ່າຈະປະເທດໃດ ຄົນໃດກໍຕາມໃນໂລກນີ້. ຊຶ່ງຄລິບນີ້ສາວວອນຢາກຈະຍົກຂຶ້ນມາໃຫ້ເຫັນເນາະວ່າ ບໍ່ໜ້າເອົາເປັນແບບຢ່າງ ບໍ່ໜ້າໃຊ້ກິລິຍາແບບນັ້ນ. ທີ່ເຈົ້າໜ້າທີ່ເມືອງໄທ ທະນາຄານ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຂອງທະນາຄານເມືອງໄທ ເພິ່ນຖາມ ເພິ່ນສອບຖາມ ອັນນີ້ກໍເປັນໜ້າທີ່ຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນສອບຖາມ ອາດຈະເອົາຂໍ້ມູນນັ້ນມາປະກອບເຂົ້າໃນເອກະສານບໍ ຫຼືອີ່ຫຍັງກໍຕາມ ເຮົາຕ້ອງບອກເພິ່ນລະອຽດເລີຍວ່າ ເຮົາມາເຮັດວຽກຢູ່ເມືອງໄທນີ້ນະ ມາເປັນແຮງງານຢູ່ໃນເມືອງໄທນີ້ນະ ເຮົາເຮັດໜ້າທີ່ຫຍັງ ເຮົາເຮັດຫຍັງ ຢູ່ໃສເນາະ ນາຍຈ້າງເປັນໃຜ ອີ່ຫຍັງແບບນີ້ຕ້ອງຊັດເຈນເນາະ. ທີ່ເພິ່ນຖາມກໍຍ້ອນເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຂໍ້ມູນທີ່ຊັດເຈນ. ສະນັ້ນເຮົາມີໜ້າທີ່ແຄ່ຕອບເນາະ ມີໜ້າທີ່ຕອບ ຈົບເນາະ ບໍ່ແມ່ນຊິມາເຮັດຄລິບແລ້ວເວົ້າໃຫ້ເພິ່ນແບບນີ້ເນາະ ມັນບໍ່ໜ້າຮັກ ມັນບົ່ງບອກເຖິງທັດສະນະຄະຕິເນາະ ເຖິງ mindset ຂອງຕົວເອງ ຂອງເຈົ້າເອງ ແລ້ວມັນກໍຈະສົ່ງຜົນຕໍ່ເຈົ້າເອງ. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນເອີຍເນາະ ນັ້ນແຫຼະ ຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຢາກຝາກທຸກຄົນວ່າ ບໍ່ໜ້າຮັກ ບໍ່ເປັນແບບຢ່າງ ບໍ່ເອົາເປັນແບບຢ່າງເນາະ. ເຮົາເບິ່ງເປັນບົດຮຽນ ເບິ່ງເປັນຄວາມຮູ້ເນາະ ເບິ່ງແລ້ວປັບປຸງ ຢ່າເຮັດຄືທ່ານຜູ້ນີ້ເນາະ. ນັ້ນເອງທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຈະມີປະມານນີ້. ສາວວອນກໍຈະຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວວອນແດ່ເດີ້. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈເນາະ ຢາກຊັບພອດສາວວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວວອນ ກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້ທຸກຄົນ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.